แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับรถยนต์ Nissan GTT ที่มีความยาวประมาณ เจ็ดร้อย keyword เป็นภาษาไทยเขียนในรูปแบบราบเรียบเพื่อให้เหมาะกับการค้นหาและเน้นคำสำคัญเพื่อ เอส อี โอ รถยนต์ Nissan GTT คือหนึ่งในรถสปอร์ตที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากแฟนๆรถยนต์ทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยด้วย Nissan GTT โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่สปอร์ตล้ำสมัย ผสมผสานความแรงและความหรูหราได้อย่างลงตัว เครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงพร้อมเสียงคำรามอันเร้าใจ ทำให้หลายคนใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าของ GTT สักครั้งในชีวิตรถรุ่นนี้ยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในตำนานของค่ายนิสสันที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะกลุ่มคนรักรถในไทยที่ต่างพูดถึงสมรรถนะที่น่าทึ่งของมัน Nissan GTT ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ หก สูบเรียงที่ให้แรงม้าอย่างเหลือเฟือ การตอบสนองของคันเร่งที่เฉียบคม ผสานกับระบบส่งกำลังที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่แบบสปอร์ตโดยเฉพาะ ช่วงล่างที่หนึบแน่นให้ความมั่นใจในทุกโค้งพร้อมระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกเส้นทาง นอกจากนี้ Nissan GTT ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนในทุกสภาพอากาศ สำหรับในประเทศไทย Nissan GTT ได้รับความนิยมในหมู่นักแต่งรถอย่างมาก เนื่องจากสามารถอัปเกรดและ modify ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบท่อไอเสียล้อแม็กหรือแม้กระทั่งภายในห้องโดยสาร ความหลากหลายของอะไหล่แต่งที่มีจำหน่ายในไทยทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นที่รักของสายซิ่งที่ชื่นชอบความเร็วและความแตกต่าง การพบเห็น GTT ที่ถูกปรับแต่งเฉพาะตัวบนท้องถนนไทยนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แม้ว่า Nissan GTT จะไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดในตลาดแต่ความนิยมของมันก็ยังไม่ลดลง ด้วยความคลาสสิกของรูปทรงและความสามารถในการปรับแต่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด จึงไม่แปลกใจที่รถรุ่นนี้ยังคงเป็นที่ต้องการของผู้คนในวงการรถยนต์มือสอง โดยเฉพาะในตลาดไทยที่ให้ความสำคัญกับรถที่ทั้งแรงและแต่งได้ GTT ยังมีชื่อเสียงจากการเป็นพื้นฐานของรถแข่งในรายการระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นสนามดริฟต์หรือสนามเซอร์กิต ผู้คนจำนวนมากเริ่มต้นการแข่งรถด้วยการเลือกใช้ GTT เป็นรถคู่ใจเพราะทั้งแรงราคาไม่สูงจนเกินไปและมีอะไหล่ support อย่างครบถ้วนในประเทศไทย รถยนต์ Nissan GTT ยังถือว่าเป็นรถที่มี character เฉพาะตัวที่หาได้ยากจากรถรุ่นอื่น ไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องยนต์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ เส้นสายของตัวถังที่แฝงความดุดัน และความสามารถในการขับขี่ที่เหนือระดับในระดับราคาที่เอื้อมถึง ไม่เพียงแต่ผู้ที่ชื่นชอบความเร็วเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงผู้ที่รักในการสะสมรถคลาสสิกจากยุค เก้าสิบ ซึ่ง GTT ก็ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆ ในแง่ขององค์การบำรุงรักษา Nissan GTT อาจต้องการความใส่ใจมากกว่ารถทั่วไปเล็กน้อย โดยเฉพาะรุ่นที่ผ่านการแต่งมาหนักๆ หรือใช้งานบนสนามแข่งอย่างไรก็ตามหากได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมรถคันนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน และยังคงสมรรถนะไว้ได้อย่างเต็มเปี่ยม ในประเทศไทยยังมีชมรมหรือกลุ่มผู้ใช้งาน GTT ที่รวมตัวกันเพื่อแบ่งปันประสบการณ์ การดูแลรักษาและแนะนำแนวทางการแต่งรถอย่างมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นหรือภูเก็ตชุมชนเหล่านี้ทำให้เจ้าของ GTT รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่มีความหลงใหลในสิ่งเดียวกัน นอกจากเรื่องของความแรง Nissan GTT ยังมีความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารที่เหมาะกับการขับขี่ระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นเบาะที่กระชับระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง หรือหน้าปัดที่ให้ข้อมูลครบถ้วน การออกแบบที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง ทำให้ทุกครั้งที่ได้อยู่หลังพวงมาลัยของ GTT คือความรู้สึกกขององค์การควบคุมพลังที่แท้จริง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน Nissan GTT ก็ยังคงเป็นรถที่อยู่ในใจของผู้คนจำนวนมาก ทั้งในฐานะรถสปอร์ตรถแต่งหรือแม้แต่เป็นรถในฝันของใครหลายคน ความเป็นตำนานของ GTT จะยังคงอยู่ในวงการรถยนต์ไทยไปอีกนานแสนนาน ด้วยคุณค่าที่ไม่ใช่แค่สมรรถนะ แต่รวมถึงความทรงจำและความผูกพันที่ผู้คนมีต่อรถคันนี้ หากคุณกำลังมองหารถที่สามารถตอบโจทย์ทั้งความเร็ว ความสวยงาม และความน่าเชื่อถือ Nissan GTT คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามนี่คือรถที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่คือประสบการณ์ขององค์การขับขี่ในแบบที่คุณจะไม่มีวันลืม